ครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อไปเชิญทางฝ่าย
นะคะ ในเรื่องการรับรองรายงานการประชุมค่ะ เราได้มีการประชุมคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งสมบูรณ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในขณะนั้นนะคะระเบียบวาระที่สองค่ะ เรื่องรับรองรายงานการประชุมที่ประชุมได้มีมติรับรองเป็นที่เรียบร้อยค่ะระเบียบวาระที่สามค่ะ เรื่องเพื่อทราบจำนวนสองเรื่องค่ะ สามจุดสิบเจ็ด นะคะ ได้มีเรื่องพิจารณานะคะสามเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของกรณีภูเก็ตเรียลตี้จำกัดค่ะ ว่าเข้าข่ายเป็นสาธารณูปโภคหรือบริการสาธารณะหรือเปล่าค่ะ เป็นการรายงานและการจัดส่งข้อมูลการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งที่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายเป็นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การผ่อนชำระภาษีจากเดือน